titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ตามรายงานของวีลิสตั้งแต่ลำนำกระดูกหยกออกอากาศ ตัวละครสืออิง คว้าดัชนีตัวละครที่สูงมากกว่า เก้า ติดต่อกันจนถึงปัจจุบัน สี่สิบห้า วัน และเป็นตัวละครในไฟฤดูร้อนที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ด้วย เก้าจุดสามห้า เสี่ยวชุนเซิงเป็นอันดับสอง ด้วยคะแนน เก้าจุดสามสี่ นอกจากนี้ รายงานความนิยมซีรีส์ดราม่าวันหยุดฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม หรือ Summer Drama Hit Report ของเหมาเหยียน ที่ได้รับเลือกจากการโหวตยอดนิยม ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม ละครที่ครอบคลุมได้รับความนิยมมากที่สุด ในช่วงครึ่งแรกของฤดูร้อน หรือละครสุดฮอตฤดูร้อน ลำนำกระดูกหยก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเหรินหมิน คว้าแชมป์อันดับหนึ่ง ด้วยค่าความร้อนอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด อันดับที่สองก็คือ กู้ภัยรักนักดับเพลิง นำแสดงโดยหยางหยาง และหวังชูรัน ค่าความร้อนอยู่ที่ แปดสิบสองจุดสี่ อันดับที่สามก็คือ ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ นำแสดงโดย จางหวันอี้ และหยางจือ ค่าความร้อนอยู่ที่ แปดสิบจุดเก้าศูนย์ บทบาทตัวละครยอดนิยม top one สืออิงที่รับบทโดยเสี่ยวจาน จากเรื่องลำนำกระดูกหยก ค่าความร้อนอยู่ที่ เก้าสิบแปด อันดับที่สอง หลีเหลียนหัว ที่รับบทโดยเฉิงอี้ จากเรื่องดอกบัวลายมงคล ค่าความร้อนอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหนึ่ง top สาม เสี่ยวเหยา รับบทโดยหยางจือ จากเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ ค่าความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด อีกูเหยา คว้าแชมป์อันดับหนึ่ง ของ วี ที วี ทั้งหมดในต่างประเทศ เป็นอันดับหนึ่งในด้านปริมาณการออกอากาศของ วี ที วี ทั่วโลก และเป็นอันดับหนึ่งในหลาย ๆ ประเทศและภูมิภาค ตามรายงานของเหมาเหยียน ความนิยมของละครในเดือนกรกฎาคม รายชื่อแชมป์โดยรวม อีกูเหยาคว้าแชมป์อันดับหนึ่ง ด้วยคะแนน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดห้าหนึ่ง เหมาเหยียนบทบาทตัวละครยอดนิยมที่สุด ในเดือนกรกฎาคม ตัวละครสืออิง คว้าแชมป์อันดับแรกด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ อีกูเหยาเป็นละครเครื่องแต่งกายโบราณนางฟ้า เพียงตัวเดียวในช่วงวันหยุดฤดูร้อน และบทเพลงประกอบต้นฉบับของสืออิงก็ร้อนแรงมากเช่นเดียวกัน เมื่อเร็วๆนี้ เซียจ้านได้รับข่าวดีบ่อยครั้ง ในด้านธุรกิจการรับรอง อันดับแรก เขาได้เข้าร่วมในการประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ของแบรนด์การรับรองของรีโอ จากนั้นเขาก็จะเข้าร่วมในการถ่ายทอดสดของจิ๋วหยาง ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการอุ่นเครื่อง และจะพบกับทุกคนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เวลาไทย ของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเซียจ้านจะมีการรับรองใหม่ปรากฏขึ้น ซึ่งเป็นการเข้าร่วมกับแมคโดนัลล์ในครั้งนี้เขายังคงเป็นโฆษกของแบรนด์ระดับโลก และรอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น จะเห็นได้ว่าการจดจำของแบรนด์ของเซียวจ้านนั้นสูงมาก เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆ ทุกคนต่างก็ตั้งตารอ กิจกรรมการถ่ายทอดสดของเขา เซียวจ้านในฐานะนักแสดงที่ยอดเยี่ยม และไอดอลที่ทรงพลัง เซียวจ้านได้สร้างประวัติศาสตร์ และนำความประหลาดใจมาสู่ผู้ชม และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ